วิบากกรรมที่ติดตัวของคนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันอาทิตย์นั้นเป็นคนใจดีชอบช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยาก เป็นคนรักเกียรติรักศักดิ์ศรี ถือความซื่อสัตย์เป็นที่ตั้ง เป็นคนที่มีบุคลิกสง่างาม ดูดีไปหมด มีความเชื่อมั่นในตัวเอง อีกทั้งเป็นคนกล้าคิดกล้าทำ คนเกิดวันนี้นั้น ส่วนใหญ่เป็นคนใจร้อน ขี้โมโห โกรธง่าย บางครั้งก็ขี้น้อยใจมากๆ ทั้งๆที่ดูภายนอกเหมือนจะเป็นคนใจใหญ่ ชอบเสี่ยงทำอะไรที่ไม่ค่อยจะเข้าท่า มีความเป็นผู้นำสูง และมีมนุษยสัมพันธ์เป็นเลิศ มักจะมีผู้ใหญ่ให้ความเมตตา และสนับสนุนอุปถัมภ์อยู่เสมอ วิบากกรรมที่ติดตัวคนเกิดวันอาทิตย์นั้น คือมักจะพบเจอกับบริวารที่ไม่จริงใจ เป็นคนที่ทำบุญกับคนไม่ค่อยขึ้น และคุณมักเป็นคนที่เชื่อคนง่าย เพราะคุณเป็นคนใจดี บางครั้งก็มีน้ำใจจนเกินไป ทำให้คุณไว้ใจคนผิดค่ะ บางท่านนะคะในช่วงวัยเด็กอาจจะพบเจอกับความยากลำบาก แต่พอโตขึ้นมาก็จะเจอกับวิบากกรรมที่ติดตัวมา ส่งผลทำให้ชีวิตมักจะชักจูงแต่มิตรหรือบริวารนำแต่ปัญหามาให้คอยตามแก้ไขอยู่เสมอ โดยเฉพาะปัญหาเกี่ยวข้องกับการเงินเป็นส่วนมาก คนเกิดวันนี้มักจะเชื่อคนง่ายและไว้ใจคน ทั้งยังเป็นคนที่มีความกตัญญูกตเวทีกับผู้ที่เคยให้ความช่วยเหลือ เวลาตกทุกข์ได้ยากมาก่อน แต่เมื่อคนเกิดวันนี้ได้ไปช่วยใครก็ตาม คนนั้นมักจะต้องสร้างปัญหาให้เสมอ และเวลาให้ความช่วยเหลือไปแล้ว เขาก็จะมองไม่เห็นความดี การแก้ไขวิบากกรรมของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ 1. ให้หมั่นทำบุญกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้า